TikTok ไม่ชอบคลิปแบบนี้ครับ และคุณอาจจะโดนลดค่าการมองเห็น หรืออาจจะโดนปิดกั้นก็ได้ครับ ไม่ชอบให้ขายตรงๆครับ TikTok ไม่ชอบให้เราแบบไปชูสินค้าขายตรงๆ อันนี้คือเขาไม่ชอบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราทำเป็น story content อันนี้ได้ครับ ถ้าทำเป็น story content สำหรับขายอันนี้ได้ แล้วก็ใส่ #TikTok Marketplace นะครับ อันนี้คือเขา support และช่วยคุณแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตเราไม่รู้ว่าเขาจะเปิดให้ขายตรงๆเลยไหม แต่ตอนนี้ต้องทำเป็น story content นะ story content คือคุณไม่ได้แบบยกมาเลยเฮ้ยอันนี้คือยาดมนะอันนี้คือปากกา แต่คุณเล่าเรื่องนะครับ อันนี้คือ TikTok จะผลักดันช่องคุณนะครับ และข้อต่อมาครับ บางทีเนี่ยคุณเนี่ยไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์ การกดหัวใจ การกดแชร์ อันนี้ TikTok ก็ไม่ชอบครับ บางทีเนี่ย TikTok ออกแบบมาให้คุณมีปฏิสัมพันธ์กัน ถ้าคุณไม่มีปฏิสัมพันธ์เลยนะครับ TikTok ก็อาจจะลดค่าการมองเห็นคุณ เพราะเขารู้ว่าเฮ้ยคุณไม่ได้ไปสนใจแพลตฟอร์มเขาเลยนะครับ และอย่างต่อมานะครับก็คือการนำรูปมาต่อกันนะครับ อันนี้เขาไม่ชอบแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้บ้างครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยค่าการมองเห็นอาจจะน้อยลงนะครับ เพราะว่า TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มวิดีโอคอนเทนต์ครับเขาชอบให้เราทำวิดีโอมากกว่าเนาะและอันดับต่อมาถ้าเกิดว่าเราทำวิดีโอแนวตั้งนะครับ อันเนี้ย TikTok ก็จะนำส่งดีมากนะครับ แล้วอีกอย่างก็คนเนี่ยเวลาเขาใช้มือถือเนาะเขาใช้แบบแนวตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อใช้แนวตั้งนะครับ คนก็จะให้ความสนใจกับคลิปแบบนี้มากกว่า TikTok ก็จะนำส่งมากกว่า และที่สำคัญครับ บางทีเนี่ยเวลาคุณใช้ TikTok นะ คุณแบบไม่ไปเล่นกับใครเลยอะไม่ไปกดไลค์กดเมนต์กดแชร์ก็มีผลด้วยเช่นเดียวกันครับ และข้อต่อมานะครับก็คือการเปิดเพลงจากด้านนอกเข้ามาใน TikTok นะครับเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ TikTok ชอบไม่ใช้เพลงใน TikTok เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามใช้เพลงที่มาจาก TikTok นะครับ เพราะว่ามันถูกลิขสิทธิ์แล้วนะครับเขาซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วพยายามใช้เพลงในนี้นะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไปเปิดเพลงข้างนอกมาแล้วมันติดลิขสิทธิ์อันเนี้ย TikTok ก็ไม่ชอบนะครับ อาจจะโดนแบนหรืออาจจะโดนปิดไลฟ์หรือแบบปิดคลิปนั้นเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เขาไม่ชอบนะครับ หรือบางทีเนี่ยคุณทำคลิปวิดีโอที่แบบส่อถึงความอันตรายบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น ขับรถไปไลฟ์สดไปขับรถไปทำคลิปไป อันนี้เขาก็ไม่ชอบครับเขาก็อาจจะปิดกั้นคุณได้ และลดค่าการมองเห็นของคุณได้ครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่เราจะต้องป้องกันเอาไว้ครับเพื่อไม่ให้ TikTok เนี่ยปิดกั้นหรือลดค่าการมองเห็นเรานะครับ ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์พิมพ์เลยครับว่ามีประโยชน์นะครับโอปป้าอิสานมัสโคตเอ็นพีสวัสดีครับ